จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ NZXT KRAKEN X63 RGB ที่เห็นอยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็น NZXT ตัวแรกที่ผมเคยได้ลองใช้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้หน้ากล่องก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น 2 ตอนนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวไฟ RGB นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไฟได้ เดี๋ยวเราค่อยดูโปรแกรมทีหลังเนาะว่ามัน setting ยังไงนะนะเราก็มาดูตัวสเปคตามข้างกล่องอะนะ ตัวนี้นะปั๊มเนี่ยนะครับก็ตัว Motor Speed นะอยู่ที่ 800 ถึง 2,800 นะครับ บวกลบนะครับ 300 RPM นะครับผม และตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 143คูณ315คูณ30 มม Material เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม RGB 2 ตัวนะ เป็น AER RGB 240 นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะ ก็จะอยู่ที่ 140 นะคูณ 140 คูณ 26 มม นะครับ speed จะอยู่ที่ 500 ถึง 1,500 บวกลบ 300 RPM นะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รับประกัน 6 ปีนะครับ หรือ 60,000 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งแน่นอนต้องบอกเลยว่า warranty ตรงนี้เนี่ย 6 ปีเนี่ย โอ้โห เหลือๆนะสำหรับตัวพัดลมที่เป็นชุดน้ำตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าข้างกล่องเนี่ย ถ้าใครไปดูหน้าร้านนะ ก็อาจจะเห็นว่ามันสุดๆอยู่ที่ ILGA 1,200 อะไรพวกเนี้ย 2011 พวกนี้แต่ว่าตัว 1,700 ก็คือ 72 เนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า NZXT เขามีตัวแปลงมาให้ก็สามารถทักไปสอบถามที่ทางเพจของ NZXT ได้นะว่า มีการขั้นตอนอะไรยังไงครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมใช้กับตัว Intel Core i9 12900K นะครับ ซึ่งถือเป็นตัวที่ ร้อนมากๆนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ก็ idle หน้า CPU เลยนะ อยู่ที่ 48 40 50 ประมาณนั้นนะสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ ตั้งเป็นโหมด Silent ด้วยนะ ตัวนี้นะครับผม และก็ต้องบอกเลยนะว่า First impression ในการที่ได้ติดตั้ง ตัวนี้นะครับ ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จริงๆ คู่มือก็แอบงงๆอยู่นิดนึงนะ ก็ต้องใช้แบบ สติ นิดนึงในการนั่งอ่านคู่มือนะครับ แล้วก็พอ มัน flow มันฉลุยแล้วมันก็จะลื่นไหลแล้วนะครับสำหรับ flow ตรงนี้นะคือตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีพัดลมมานะ2ตัวซึ่งตรงพัดลมเนี่ยถ้าสังเกตเห็นมันจะเป็นยางนะครับทั้ง4มุมตรงที่ใส่สกรูเลยซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยถือเป็นข้อดีจุดที่1นะครับเพราะว่าแน่นอน พัดลมเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่มันเคลื่อนไหวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแบบมันสั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เกิดเสียงหรืออะไรได้นะครับตัวการที่มียางเนี่ยมันมาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลยนะแล้วก็ตัวพัดลมนะครับถ้าตัวพัดลมนะถ้าสังเกตเห็นอีกอันหนึ่งก็คือพัดลมเขาเนี่ยจะมีความแบบแนวตั้งหน่อยนะมันกวาดลมได้ผมว่าโอเคมากเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับในการติดตั้งกับเคสตัวนี้นะครับก็ต้องแนะนำว่าให้ดูดีๆเนาะเพราะด้วยความที่มันเป็น2ตอนนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็คงจะติดข้างบนใช่ไหมใช่แต่ว่าเคสผมมันไปติดกับตรงเมนบอร์ดนะมันเลยติดไม่ได้มันติดได้ถ้าไม่มีเมนบอร์ดอยู่ข้างในนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะครับก็เลยต้องเอามาติดตัวข้างหน้าพัดลมแทนแต่ว่าก็จะเหลือช่องข้างล่างไปช่องหนึ่งเนาะนะครับก็อันนี้แนะนำว่าซื้อเป็น3ตอนก็น่าจะโอเคนะหรือว่า2ตอนตัวอื่นๆนะซึ่งแนะนำว่าลองดูดีๆนะครับในว่าเคสเรามันขนาดเท่าไหร่ ใช้กับตัวนี้ได้หรือไม่นะครับส่วน First Impression ในการใช้ของ NZXT อันนึงนะครับนั่นก็คือตัว NZXT ตัวนี้เนี่ยนะครับมีความสวยงามมากนะครับวัสดุอะไรหลายๆอย่างนะครับคือ สมแล้วกับราคาที่เขาตั้งมานะถึงแม้ว่าของมันจะแพง นะครับแต่ว่ามันจะไม่แพงเลยถ้าเกิดคุณได้แกะกล่องออกมาแล้วแล้วก็ได้ใช้งานมันนะครับถือว่าคุ้มค่า คุ้มราคามากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพัดลมกันมาทีนี้นะครับตัวอุณหภูมินะก็จากที่ได้ใช้มานะครับก็อย่างว่านะมันเป็นตัว2ตอนใช่ไหมนี่พอ2ตอนเนี่ยเราก็มาใช้กับตัวที่เป็น Intel Core i9 12900K เนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็น CPU ที่มีความฮอตฮิตสูงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ได้ทำอุณหภูมิได้ที่90องศานะครับวิ่งประมาณนั้นเลย นะครับผม90องศาเรื่อยๆเลยใน full load นะแต่ว่า idle ตอนนี้ idle อยู่นะ idle ก็ไม่ได้เปิดแค่ Discord อะไรพวกเนี้ยนะครับอยู่ที่41 40 องศาเซลเซียสนะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามันโอเคมากผมใช้ 3 ตอนอยู่ตัวหนึ่งนะ อีกยี่ห้อหนึ่ง นะบอกเลยว่าไอ้นั้นก็90องศาไงผมก็แปลกใจเหมือนกันนะประเด็นคือ มันพอๆกับตัว2ตอนตัวนี้เลยเนาะนะซึ่งก็มีความแปลกๆอยู่ตัวนี้นะครับทีนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่า NZXT ตัวนี้เนี่ยนะครับดีไซน์เขากินขาดมากโดยเฉพาะใครที่ใช้ เคสขาวเมนบอร์ดขาวหรือการ์ดจอขาวต้องขออภัยด้วยการ์ดจอผมเป็นสีดำนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถติดได้หลายแบบหลายมุมเนาะซึ่งเราสามารถจะหมุนได้นะครับ ถ้าเราเป็นเคสแนวอื่น เห็นไหม เห็นไหมโลโก้ NZXT มันหมุนได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าดีมาก และต้องบอกเลยว่า คือด้วยความที่มันเป็นขนาดกลมๆนะ แล้วก็พอเราดูกันในเว็บที่เราจะซื้ออย่างเช่น Shopee Lazada JB Advice อะไรเงี้ยนะ แล้วก็รู้สึกว่า ไอตัวกลมๆตรงนี้เนี่ย ไอตัวปั๊มเนี่ยมันเล็กหรือเปล่า เอามาใส่ 1,700 เจน12เนี่ย มันจะครอบคลุมหรือเปล่า ถึงนะ ต้องบอกว่ามันใหญ่มากพอสมควรนะครับ ครอบคลุมตัว Socket 1700 ได้เลยตัวนี้นะครับนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายมากนะครับ แล้วก็การทำวัสดุสีขาวอะไรพวกเนี้ยวัสดุดีมากครับ แต่ว่าตอนประกอบเนี่ยก็แนะนำว่า หลังประกอบเสร็จ เตรียมอะไรสักนิดนึงมาเช็ดทำความสะอาดหน่อยเพราะว่าของผมเนี่ยประกอบเสร็จปุ๊บก็แบบเหมือนมือมันไปเปื้อนอะไรนิดนึงอะนะพอมือไปเปื้อนนิดนึงปุ๊บแล้วก็เช็ดทำความสะอาด จบ clean เรียบร้อยเลยเราบอกว่าเป็น first impression ที่ดีมากกับทางตัวปั๊ม NZXT นะ คือเราก็เห็นมา นานแล้วแหละ แต่ด้วยแบบเห็นราคาแล้วแบบ ค่อยก่อนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาจับของจริงแล้วก็ต้องบอกว่าเกินคาดไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับ กับตัว NZXT ตัวนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครสายขาว แนะนำ NZXT ทำสวยมากนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเขาก็มีสีดำเหมือนกันนะอย่างที่เห็นหน้ากล่องเนาะ หน้ากล่องเป็นสีดำแต่ว่าข้างบนกล่องเขาได้เขียนว่าไว้เห็นปะ นะเขามีสีขาวแล้วก็สีดำขายนะครับ นั่นก็ต้องบอกเลยนะว่าแบบ ไม่ได้ ไม่สวยเลย กลายว่ามันสวยมากๆนะครับ ถือว่าเป็น พัดลมตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วสวยมาก แล้วก็ต้องบอกก่อนนิดนึงนะ คือตัวนี้เนี่ยนะ พัดลมเนี่ยอย่างที่เห็นข้างหน้า ก็อย่างที่บอกว่าพัดลมเนี่ยมันจะทำได้แค่ติด เป็นเข้าข้างหน้าแล้วก็ออกข้างหลังได้อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าตัวไฟ RGB อ่ะเขาติดอยู่ข้างหน้านะครับผม ก็อันนี้ก็ลองไปดูกันนะว่าตอบโจทย์หรือเปล่านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพามาดูตัวโปรแกรม NZXT นะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรม NZXT นะครับ NZXT CAM ถ้าอ่านออกเสียงก็ NZXT CAM นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีอะไรต่างๆนะครับ เป็น PC Monitor นะ ตัวนี้จะมีทั้ง CPU บอกละเอียดอยู่นะ แล้วประเด็นคือมินิมอลพอสมควรเลยนะ GPU นะครับ โหลดนะ แน่นอนเขาจะบอกอะไรรันอยู่ อย่างที่เห็นนี่ก็ Speed Core นะครับ Storage นะ Network RAM บอกหลายอย่างเลยนะ นี่ จริงๆผมว่าโอเคนะ เขาบอกครบเลยนะเนี่ย มา System Spec นะครับนะอย่างที่ได้เห็นนะ ผมบอกแล้ว i9 ตัวนี้นะ เขาบอกครบอยู่นะ ข้างๆแรมอะไรยังไงเนาะบอกหมดเลยตัวนี้ ตัวนี้ gaming นะ เขาก็จะมีหมอมีบอก Play 7 month หรือว่า 7 วัน อะไรอย่างนี้นะมี The Witcher Play 3 ชั่วโมงที่แล้วNo Man's Sky Average Frame วันนี้อะไรพวกนี้นะ ก็ต้องบอกกันว่าจอผมมัน 60 เฟรมอะนะ ตัวนี้ไม่ใช่จอ gaming อีกตัวหนึ่งนะ พอดีอันนี้ 2K gaming อีกตัวหนึ่งมันเป็น 1080p <laughs> Light ตัวนี้แหละทีเด็ดนะ ตัวนี้จะมีแบบให้ปรับไฟแต่ละแบบเนาะว่าเป็นแบบไหน beam อะไรพวกนี้ เอ้ย มีหลายแบบนะ rainbow เป็น dot อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าใช้ได้นะ ปรับแสงสว่างปุ๊บ ปุ๊บ โลโก้เป็นยังไงนะครับ ปรับได้หมดเลยนะ Overclock นั่นคือ Overclock ได้จากตรงนี้เลย โอ้ นี่ ใช้ได้ใช้ได้นะ อ่ะนะ เดี๋ยวไปดู cooling กัน ปั๊มนี่เป็น Silent Performance นี่เราสามารถปรับได้เนี่ยมีเนี่ยเรียบร้อยคลิก อะไรยังไง ตัวนี้ add profile ให้ด้วยนะครับ power ไอตัวเนี้ยเราต้องเป็น power supply ที่มัน connect ได้นะ คีย์บอร์ดเมาส์จริงๆ คือมันเป็นเหมือน ecosystem ของเขาอะนะ เราก็จะมีหลาย ๆ อย่าง setting มีอะไรบ้าง จริง ๆ มันมีให้ login ได้ด้วยนะครับ แต่นี่ผมใช้ guest mode อยู่นะครับ เอาจริง ๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวโปรแกรม Minimal ก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าตัว NZXT ตัวนี้เนี่ย ทำมาโอเคเลยนะ ตัวโปรแกรมอันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวพัดลมเนี่ย ก็ต้องบอกนะว่าเสียงเนี่ยมันเบามากนะครับนี่คือในโหมด Silent ไม่ได้ Full Load นะ ถ้า Full Load เนี่ยเสียงมันก็จะดังขึ้นหน่อย แต่บอกได้เลยว่าเสียงที่มันดังขึ้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเสียงที่ไม่น่ารำคาญแต่อย่างใดนะครับ เสียงมันดูยังแบบกลมกลืนไปกับ Ambience นะครับ เป็น ASMR ให้เราได้ฟังอยู่นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะ ตัวนี้ก็มันมาจาก ตัวที่เราเขียนเลยนะครับ ตัว bearing นะครับก็คือ Full Dynamic Bearing นะครับ ซึ่งมาจาก ของค่ายญี่ปุ่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันทำให้การ เสียงของตัวเนี้ยมันลดลงนะ แล้วทำให้คุณภาพอะไรต่างๆ มันดีขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า NZXT เขาแบบ คิดมาแล้วนะ ตัวนี้กับราคาประมาณนี้ด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ส่วนราคาเหรอ ส่วนราคาเนี่ยขอแป๊บหนึ่งนะแต่ตัวนี้นะก็ราคาที่อยู่ใน Shopee นะ จากร้าน Official เลยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ นี่ 7,590 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่า ถือว่านะนิดนึงนะ แต่ต้องบอกเลยนะว่ากับความสวยงามและตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ผมก็แนะนำเลยว่า NZXT ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์พอสมควรเลยสำหรับใครที่ใช้เคสขาว ตัวขาวๆนะครับ นี่เห็นแล้วความสวยผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ แต่ก็แน่นอนมีสีดำด้วยเช่นกันนะครับผมบอกว่า NZXT ตัวนี้ทำมาโอเคมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้น้ำปิดสวยๆ ต้องบอกเลยต้อง NZXT Kraken X63 RGB เปลี่ยนสีได้มีแอปพลิเคชันที่เป็น utility ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับผม ตัวนี้เลยนะอ่ะก็สำหรับใครนะที่ ใช้ตัวอยากได้ตัวนี้แล้วก็อยากได้อุณหภูมิที่โอเค ผมก็แนะนำว่าที่ i7 ก็พอนะครับ ไม่ต้องมา i9 นะถ้า i9 ผมก็แนะนำว่าไปเป็น 3 ตอนอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ครับผมสำหรับนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ